สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินเปล่านะคะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินเปล่าค่ะอยู่ติดแม่น้ำนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน ราคาเหมาแปลงเพียงแค่หลักแสนเท่านั้นนะคะ ที่ดินเปล่าติดแม่น้ำวังค่ะ ติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์การเดินทางสะดวกค่ะ ได้บรรยากาศริมน้ำทำบ้านบนต้นไม้ได้ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนนะคะทำเป็นร้านอาหารเปิดกิจการรีสอร์ททำลานกางเต็นท์นะคะ สบายเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน พื้นที่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่ในโฉนด 1 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวาค่ะ และยังมีพื้นที่นอกโฉนดให้ใช้ประโยชน์อีก รวมกันไม่ต่ำกว่า 2 ไร่ครึ่งนะคะ ราคาเหมายกแปลง 650,000 บาท อยู่บ้านสบแก่ง ตำบลแม่ถอด อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ เป็นที่ดินโฉนดอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ริมน้ำค่ะทุกท่าน เป็นน้ำธรรมชาติด้วยนะคะ เย็นสบายค่ะ อากาศดีมากๆ ปรับเปลี่ยนทำเป็นกิจการได้ด้วยนะคะ ทำเกษตรเชิงผสมผสานได้ สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ